ก่อย
เฮ้ยอย่ามาเว้ย
ไอ้ปิ๊งมาทำน้ำก่อย
ทำน้ำอุ่น
อะไรวะ
เฮ้ยดูอาสุรินทร์ฉันไปไหนเนี่ย
ไอ้ขาวนหน้าไฟนะลูกนะ
รอดเลย
อาสุรินเก็บเบ็ดอยู่
อย่าเพิ่งดีมันจะติดไอตัวนี้อยู่เนี่ย
ต้องรัดให้แน่น เฮ้ยว่ายไปเกาะกัน
นะ
โอ๊ยอย่าเพิ่งดีกำลังจะรัด
โพดไอ้ฟิวฟิล์ม ว่ายไปเกาะเก็บของเร็ว
ขึ้นมาลูก ไปดำเล่นอยู่ด้วย
อาลืม
ไปดำเล่นอยู่นะ
ไปปุ๋มขึ้นทีเชือกหย่อนเลยเว้ย
ใครโดนตีน
อีฟุกเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกโอ้
แม่
น้ำก็โดนหน้าข้างน้ำตุกเลย
รู้สึกยังไงบ้างลุงไก่
กูรู้สึกเหนื่อยตรงนี้จิตใจ
เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอช็อตสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะเก็บกล้องเล่นน้ำแล้ว
เอ้ยหมู่คณะ
ช็อตเด็ด
เย้ป๊าป๊า
ช็อตเด็ด
ชูมือเร็วชูหมู่คณะชูมือ
เร็วถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปกับแม่
เอ้ยวีโอเหรอวีโอหรือภาพนิ่ง
เอ้ยอย่าเพิ่งจับตรงนี้มันดำอยู่
วีดีโอหรือภาพนิ่ง
หนีบไว้ซะเต็มที่
ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่
โอเคที่รักมางี้เร็ว
หน้าเต็มจอเลย
หน้าเต็มจอ
เดี๋ยวจะยืนให้ดูนะ
โอ้มัวเลย
หมอกเต็มหน้าเลย
เฮ้ยเมื่อ20 ปีก่อนของผมมันสวยกว่านี้นี่หว่า
ผิดคนหรือเปล่าเออ
อะไรคุณ
20 ปีหลังทำไมมันเป็นแบบนี้
เกี่ยวแล้ว
อืด อืด อืด
คุณนั่งยองๆบนเชือก